พี่มิว จะสิ้นปีแล้วเราไปเที่ยวกันไหม
อืมไปสิบีม
ไปเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศดี แต่บีมอยากไปต่างประเทศอ่ะบีมยังไม่เคยไปเลยนะ
บีม พี่มีอะไรจะบอก
อะไรเหรอ
น้องดาววีคิสมาย
คือ
พี่อะไร
พี่ตกงาน
ฮะ ตกงาน
ใช่
ตกงานแบบนี้พี่มิวก็ไม่มีเงินมาแต่งบีมนะสิ หรือถ้าแต่งไป พี่มิวจะต้องมาเกาะบีมกินแน่ๆ
พี่ไปสมัครงานมาหลายที่แล้ว แต่ก็ไม่มีที่ไหนรับพี่เลย พี่เลยอยากให้บีมช่วยฝากงานให้พี่หน่อยได้ไหม
แต่บริษัทบีมยังไม่เปิดรับตำแหน่งที่พี่มิวทำอยู่นะ
ไม่เป็นไร พี่เป็นคนงานก่อสร้างก็ได้ พี่ทำได้หมดขอแค่มีงานทำ
โอ๊ยแล้วถ้าคนอื่นรู้ว่าเป็นแฟนกันแถมยังเป็นคนงานก่อสร้างอีกแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
นะบีมนะ ถ้าบีมไม่ฝากงานให้พี่ พี่คงต้องขอเงินที่บีมยืมพี่ไปคืนมาก่อน
ก็ได้ บีมฝากงานให้ก็ได้ แล้วพี่ก็อย่าบอกใครนะว่าเรารู้จักกัน แล้วก็ห้ามขึ้นไปบนออฟฟิศเด็ดขาด เข้าใจไหม
เออเข้าใจ ขอบคุณนะบีมที่ช่วยพี่
นาย ไม่กินเหรอ
ผมยังไม่หิวครับ
ไม่รีบกิน เดี๋ยวหมดเวลาพักก็ไม่ได้กินหรอก
ไม่เป็นไรครับ บีม คุณบีม ทานข้าวด้วยกันไหมครับ
ไม่อะ ฉันจะไปพบลูกค้า
ครับ
ที่รักที่รักอยู่ไหนครับ ที่รัก ที่รักอยู่ไหนเอ่ย ที่รักครับ ที่รัก ที่รักอยู่ไหนครับ นี่นายเห็นแฟนฉันไหม
แฟน
ใช่
คุณบีมเหรอครับ
ก็ใช่นะสิคิดว่าเป็นแกหรือไง สรุปเห็นไหม
ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ครับ
เออขอบใจ
สรุปนี่มันเรื่องอะไรกันแน่บีม
ฟังนะ คุณไอซ์คือแฟนใหม่ของบีม บีมตั้งใจจะเลิกกับพี่มิ้วอยู่แล้ว
แล้ว ทำไมบีมถึงให้พี่มาทำงานที่นี่
บีมตั้งใจให้พี่เห็นด้วยตัวเองไง ว่าบีมมีแฟนใหม่ ส่วนเรื่องนี้ บีมหางานใหม่ให้พี่มิ้วแล้ว ถือว่าชดใช้หนี้ที่เคยยืมไปก็แล้วกันนะ
แค่ใจชั่วคราวที่เธอนั้นเหงา มาเพื่อแก้เหงาแทนบางคน เท่านั้น ใจที่ให้ไป หากไม่สำคัญ ขอคืนให้ฉันดูแลเองได้ไหม วันหนึ่งที่ฉันเจอใคร คนที่พร้อมดูแลหัวใจ ฉันจะยกให้เขาไป
อ่ะ ฉันแบ่งให้ เห็นว่าตอนเที่ยงนายยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวทำงานไม่ไหวนะ
ขอบคุณนะครับ แต่ผมยังไม่หิว
ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายเป็นอะไร แต่นายไม่ต้องคิดมากหรอก เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเอง แต่ตอนนี้นายต้องกินข้าวก่อน ถ้าไม่กิน ฉันจะป้อนแล้วนะ อ่ะ กินสิ
ผมไม่หิว
ไม่ได้ต้องกิน
ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่หิว
ถึงไม่หิว ฉันก็จะป้อน อ่ะ
ผมกินเองก็ได้ครับ
ก็แค่เนี้ย ข้าวเหนียว อ่ะ แล้วก็กินให้หมดเลยนะ จะได้มีแรง เข้าใจไหม
อืม เข้าใจแล้ว
นี่เธอ
คะคุณบีม
เธอคบกับ นายมิวเหรอ
เออ คือ
ทำไมเหรอครับคุณบีม
เปล่า ฉันแค่จะมายินดีด้วยเฉยๆ ดีใจด้วยนะ ได้เจอเนื้อคู่สักที แต่วาสนามันต่างกันอะเนอะ ฉันมีแฟนใหม่เป็นถึงผู้จัดการ ส่วนนายวาสนาน้อยไปหน่อย มีแฟนเป็นคนงานก่อสร้างเหมือนกัน <laughs>
ที่รัก
ค่ะที่รัก
เราไปทานข้าวกันดีกว่า
ค่ะที่รักบีมกำลังหิวอยู่พอดีเลย
มิว คุณบีมเขาเป็นแฟนเก่ามิวเหรอ
ใช่ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรแล้ว เพราะคุณทำให้ผมรู้ว่าความรักมันคือความหวังดี และความห่วงใยของกันและกัน แล้วผมก็มั่นใจแล้วด้วยนะ ว่าใครที่พร้อมจะใช้ชีวิตไปกับผม และผมก็มีบางอย่างจะบอกคนนั้นด้วย
วันนี้พวกเธอสองคนมาทำงานสาย
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
พอดีพวกผม
ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันจะหักเงินพวกเธอ คนละ2,000
ฮะ 2,000
มันไม่เยอะไปเหรอคะคุณบีม
ไม่เยอะหรอก เพราะว่าฉันหักตามราคาหน้างานที่มันเสียหาย
แต่พวกเรา
แล้วผู้จัดการไม่ถามถึงเหตุผลหน่อยเหรอครับ ว่าทำไมพวกเราถึงมาสาย
ที่รัก บีมว่าที่พวกมันมาสาย เพราะพวกมันไปจดทะเบียนสมรสมาละมั้ง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
<laughs> คงไม่มีปัญญาแต่งละสิได้ทำได้แค่จดทะเบียนสมรส
ไม่ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้ไปจดทะเบียนสมรสกัน
แล้วพวกเธอไปไหนกันมาล่ะ อย่าบอกนะว่าพวกเธอสองคนไป
ใช่ค่ะ
อุ๊ยยอมรับแบบหน้าไม่อายเลยอ่ะ
ที่ออมบอกว่าใช่ค่ะ ออมหมายถึง พวกเราไปขึ้นเงินมาค่ะ
ขึ้นเงิน
ขึ้นเงิน
ใช่ พอดี มิวเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เป็นเงิน 36 ล้านบาท
ฮะ36 ล้านบาท
มิวเขาอยากให้ออมไปขึ้นเงินเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ ให้เงินติดบัญชีไว้5 ล้านเป็นค่ามั่นหมายด้วยนะคะ
จริงเหรอ5 ล้านเลยเหรอ อุ๊ย เสียดายอ่ะไม่น่าเลิกของพี่มิ้วเลยอุ้ย น่าจะรอให้ถูกลอตเตอรี่แบ่งเงินกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเลิกเฮ้ยโอ๊ยเซ็ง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 
นี่บีม จริงๆพี่ถูกลอตเตอรี่ก่อนที่บีมจะบอกเลิกพี่อีกนะ
หมายความว่ายังไง
พี่แค่อยากลองใจบีม จริงๆพี่ไม่ได้ตกงานหรอก แต่พี่ลาออกจากงาน เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับบีมและสร้างอนาคตไปด้วยกัน
งั้น เรากลับมาสร้างอนาคตด้วยกันอีกได้ไหมพี่มิ้ว
คงไม่แล้วแหละ เพราะตอนนี้ คนที่พี่อยากสร้างอนาคตด้วย ก็คือออม ผู้จัดการครับ ผมกับออม ขอลาออกครับ
เออ จะไปไหนก็ไป
ไป
พี่แมวพี่แมวพี่แมวกลับมาก่อนพี่แมวพี่ขอโทษ
บีม นี่มันเรื่องอะไรกัน ไหนบีมบอกว่าบีมโสดไง
ที่รัก บีมขอโทษ อย่าโกรธบีมเลยนะ
ไม่ต้อง ฉันไม่รู้จักผู้หญิงอย่างเธอ ผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาป
เอ๋ย นกหงส์ยกกกไข่ในโพรงตัวผู้เจ้าจงออกหาอาหาร มือนี้จับได้แมลงก่อนจะสิ้นแสงตะวันลับตาก่อนจะสิ้นแสงตะวันลับตา
ขอบคุณครับ น้องมาร์คร้องเพลงเพราะมากจริงๆ สมแล้วที่ได้ทุนจากบริษัท
ขอบคุณคุณนุชมากเลยนะครับ ที่เอ็นดูหลานผม
ไม่เป็นไรค่ะ น้องมาร์คก็เหมือนลูกเหมือนหลานของนุช ลุงชัดคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยช่วยนุชทำงาน อยู่กับบริษัทมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แต่เดี๋ยวต่อไปจะมีคนมาช่วยนุชบริหารงานแล้วนะคะ คุณลุงจะได้พักค่ะ
นุชพี่ขอโทษนะที่มาช้า
พี่วอ คุณลุงคะ นี่พี่วอแฟนนุชเองค่ะ คนที่จะมาช่วยนุชทำงานแทนคุณลุงค่ะ
สวัสดีครับคุณลุง
พี่วอคะ นี่คุณลุงชัดเลขาของนุชเองค่ะ ที่นุชเคยเล่าให้ฟัง คุณลุงเป็นคนช่วยนุชบริหารจัดการงานทั้งหมดเลยค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณนุชฝนค่ะ เป็นรุ่นน้องของพี่วอ
ฝนก็เป็นเพื่อนของน้องรหัสพี่เอง จะมาช่วยงานพี่กับนุชอีกทีน่ะ
อ๋อ ค่ะ ยินดีค่ะ
เออนุช รถประจำตำแหน่งของพี่พี่ไปดูมาแล้วนะ คันละ2 ล้านกว่าบาทเอง ออกเลยไหม
ได้สิคะ ไม่มีปัญหาค่ะ
แต่ว่าคุณนุชครับ ออกรถราคาขนาดนั้น มันจะกระทบกับงบของบริษัทนะครับ
แต่มันก็จำเป็นนะครับ นุชเงินในบริษัทมันก็หมุนได้อยู่แล้ว ถือซะว่าเป็นของขวัญให้แฟนที่น่ารักของนุชแล้วกันนะ นะ
ออนเก่งจังเลยนะ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนุชทำเรื่องเบิกงบให้นะคะ
หืมน่ารักที่สุดเลย แฟนใครเนี่ย
คุณลุงคะ แค่รถคันเดียวไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ครับ เอาตามที่คุณนุชเห็นสมควรก็ได้ครับ แต่ยังไงรถคันนี้ก็ขอให้เป็นชื่อของบริษัทนะครับ
ได้ค่ะคุณลุง ตามนี้นะคะพี่วอ
โอเคครับ ไม่มีปัญหา รถฉันแพงนะมาจับมั่วซั่วได้ยังไง
ขอโทษครับ
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วคิดว่าพี่เขาจะไม่เอาเรื่องหรือไง
รถฉันเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ย
เป็นแน่ค่ะพี่วอ พี่วอคะ ฝนว่า ให้เด็กนี่ล้างรถให้พี่วอเพื่อเป็นการไถ่โทษดีไหมคะ
เออ ก็ดีเหมือนกัน ไป ไปเอาถังน้ำฟองน้ำมาล้างรถให้ฉันเดี๋ยวนี้ล้างทั้งคันให้สะอาดด้วยนะ
ไม่ต้องน้องมาร์ค มันจะไม่เกินไปหน่อยแล้วครับคุณวอ
ช่วยไม่ได้นะคุณลุง หลานคุณลุงซนไม่เข้าเรื่องเอง
แต่น้องมาร์คยังเด็กอยู่ พูดจากันดีๆก็ได้นี่ครับ
พูดไปก็เท่านั้นแหละ ไปล้างรถให้พี่วอเดี๋ยวนี้ เอ้ายืนบื้ออยู่ทำไมรีบไปสิ
มีเรื่องอะไรกันคะ เกิดอะไรขึ้นคะพี่วอ
ก็น้องมาร์กนะสิทำรถพี่เสียหาย
ผมแค่จับเองนะคะพี่นุช
เอาละค่ะ อย่าถือสาน้องมาร์กเลยนะคะ ถือว่านุชขอ
ก็ได้ถือว่าพี่เห็นแก่นุชนะ
งั้นเราไปกันเถอะค่ะ ก็อย่างที่นุชแจ้งทุกคนไปนั่นแหละค่ะ ว่านุชจะไปดูงานที่ต่างประเทศ1 เดือน ก็เลยอยากจะฝากพี่วอกับลุงชัดให้ดูแลบริษัทให้ระหว่างที่นุชไม่อยู่ค่ะ
ได้เลยครับคุณนุชไม่มีปัญหา
ไม่ต้องห่วงนะพี่จะดูแลบริษัทให้อย่างดีเลย
ขอบคุณนะคะ อ๋อ ตอนที่นุชไปอยู่ที่นู่นอาจจะติดต่อไม่ค่อยได้ ถ้ามีเรื่องไหนต้องตัดสินใจคุยกันได้เลยนะคะ เพราะมีประสบการณ์กันอยู่แล้ว
โอเคครับ
เดินทางวันนี้ใช่ไหมคะคุณนุช ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบใจจ้ะ
อะไรนะครับ คุณจะไม่รู้เข้าถึงฐานข้อมูลของบริษัท ทั้งที่ลุงมีหน้าที่ตรวจสอบความเรียบร้อยนี่นะครับ
ใช่ ลุงมีปัญหาอะไรไม่ทราบ
ไม่มีหรอกครับ แต่นี่มันเป็นกฎและนโยบายของบริษัท คุณไม่มีสิทธิ์
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ฉันเป็นแฟนของคุณนุชที่เป็นถึงเจ้าของบริษัท ฉันขอใช้อำนาจและบารมีที่ฉันมี เปลี่ยนแปลงนโยบายของบริษัททั้งหมด
อุ๊ยอุ๊ยตกใจจนช็อกเลยเหรอคะเนี่ย
ถึงคุณจะเป็นแฟนคุณนุช แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ใช้อำนาจอวดเบ่งแบบนี้นะ
ลุงนั่นแหละ เก่าก็อยู่ส่วนเก่าสิลุง
คุณวอ
พี่วอคะฝนว่าตำแหน่งที่ลุงชัดทำอยู่ ดูแล้วมันไม่เหมาะกับลุงชัดเลยนะคะ
แล้วตำแหน่งอะไร ที่จะเหมาะกับลุงชัดดีละฝน
ก็ตำแหน่งรปภ.ไงคะ ทำไมนานจังล่ะคะ
นั่นน่ะสิ สงสัยข้อมูลจะเยอะ งั้น เราไปหาอะไรดื่มระหว่างรอกัน ดีไหมจ๊ะที่รัก
ได้อยู่แล้วค่ะที่รัก ใจเย็นสิคะพี่วอเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก
ไม่มีใครเห็นหรอกที่รัก แต่ถึงมีพี่ก็ไม่กลัว
ไม่ต้องเลย ไม่เห็นเปิดตัวฝนกับคนอื่นสักที
โธ่ รอก่อนสิที่รัก เดี๋ยวเราเอาข้อมูลบริษัทไปขาย บริษัทเจ๊งยายนุชหมดตัว เราก็จะได้แต่งงานกันแล้ว
โอเค ฝนจะรอนะคะ
ข้อมูลน่าจะได้แล้ว เราไปกันเถอะ
ค่ะ
เฮ้ย แฟลชไดรฟ์หายไปไหนแล้ว
จริงด้วยค่ะ พี่วอมีคนแอบถ่าย
ไหน
จะไม่รู้เหรอ ก็รีบตามไปสิ
คุณปู่ครับ ทำไมพวกเขาถึงต้องใจร้าย แกล้งให้คุณปู่มาเป็นรปภ.ด้วยล่ะครับ
ชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละลูก มีขึ้นก็ย่อมมีลง ลาภยศก็ย่อมมีวันเสื่อมสลาย เวลาหมดผลประโยชน์ก็จะถูกลืมแบบนี้แหละ แต่ไม่เป็นไร ถึงปู่จะถูกปลดออกจากตำแหน่ง แต่สิ่งที่ปู่ทำมา ก็จะติดตัวปู่ตลอดไป
นี่น่ะเหรอครับ ชะตากรรมของผู้ที่ช่วยสร้างรากฐานของบริษัท
อยู่นี่เองคิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ ลุกมานี่ เอาไปไว้ไหนออกมาดีนี่นะ
หยุดนะ นี่คุณวอคุณฝนจะทำอะไรอ่ะ
ก็หาแฟลชได้ไงเอาไปซ่อนไว้ไหนเอาคืนไปเลยนะ
ใช่ แล้วก็คลิปที่แกแอบถ่ายพวกฉันด้วย
ผมยังไม่ได้เอาไปเลยนะครับ
โกหก เป็นเด็กเป็นเล็กใครสั่งสอนให้โกหกฮะถ้าแกไม่ได้เอาไปแล้วใครจะเอาไป
ฉันเอง ฉันเป็นคนเอาแฟลชไดรฟ์นี่มาเอง
อ๋อนุช กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยล่ะ
นั่นน่ะสิคะ ฝนไม่คิดเลยว่าคุณหนูจะกลับมาไวขนาดนี้
ถ้าฉันกลับมาช้ากว่านี้ ฉันคงไม่เห็นท่าแท้คนเร็วๆอย่างพวกเธอ
นุชมันไม่ใช่อย่างที่นุชคิดนะพี่อธิบายได้
ไม่ต้องพูด เก็บเอาคำแก้ตัวไปใช้ในคุกเถอะ ฉันเรียกตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจ
โอ๊ยพี่วอจะทำยังไงดี
ทำยังไงได้ล่ะหนีสิ
พี่วอรอด้วย
อย่าหนีนะ
ไม่ต้องค่ะคุณลุง พวกเขาหนีไม่พ้นตำรวจหน้าบริษัทแล้วค่ะ คุณลุงคะ นุชขอโทษนะคะ ที่หน้ามืดตามัว หลงเชื่อคนที่ไม่ดี ต่อไปนี้นุชจะไม่ให้คนนอกมายุ่งวุ่นวายในบริษัทอีกแล้วค่ะ นุชจะไม่ไว้ใจใครง่ายๆอีก และที่สำคัญต่อไปนี้ คุณลุงไม่ต้องมาเป็นรปภแล้วนะคะ คุณลุงกลับมาเป็นเลขาของนุชเหมือนเดิมนะคะ
เย้ ปู่ไม่ต้องเป็นรปภแล้ว
ขอบคุณคุณนุชมากนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน